ค่ะนักเรียนลองมาทำโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ ข้อห้าเลยค่ะมีสีทาบ้านอยู่ในกระป๋อง ห้าพัน มิลลิลิตร ใช้ไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มิลลิลิตร จะเหลือสีในกระป๋องเท่าไหร่ ห้าพัน มิลลิลิตรนี้ก็คือประมาณ ห้า ลิตรนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มิลลิลิตรนี่ประมาณ สอง ลิตร เอา ห้าพัน มิลลิลิตรตั้งลบด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ดูจากตัวเลขแล้ว สิบลบหก ศูนย์ไปขอยืมมานะคะ สิบลบหกเหลือสี่ ตัวนี้เหลือเหลือเก้านะคะ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ ห้าให้เด็กๆไป น้องๆไปทั้งหมดเหลือสี่ค่ะ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม จะได้ประมาณสามลิตรกว่าๆคือ สามพันสิบสี่ มิลลิลิตร